นี่มีหุ่นยนต์ด้วย อ๋อ นี่เป็นหุ่นยนต์เดนซอลเนาะ นี่ได้รางวัลเกียรติยศด้วยรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากบริษัท ซี ที Asia โอ้โห เป็นแบบว่ารถไถแล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรรถพ่นปุ๋ยขนาดใหญ่เนาะ โอ้โห เป๊ะเลย โคตรสุดยอดเลย นี่เลย หินดวงจันทร์จากยานฉางเอ๋อของจีนนั่นเองนะครับผม โอ้โห มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะมา สวัสดีครับ อยู่กับผมเองแล้วนะครับ เกียร์ theprincipia นั่นเอง วันนี้เรามาอยู่กันที่งาน อวแฟร์ อ่าที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ วันนี้ผมจะพาทุกคนทัวร์เดินว่าภายในงานมีอะไรบ้าง แล้วในงานวันนี้มีไฮไลท์พิเศษสำคัญก็คือหินจากดวงจันทร์นั่นเอง ก็คือมาจากยานฉางเอ๋อของประเทศจีนนะครับผม เดี๋ยวเนี้ยผมจะพาดูทั้งหมดเลย แล้วก็ดูทุกบูธเลยเนาะ แล้วจะเป็นยังไงบ้าง งานจะน่าติดตามแค่ไหน ไปชมกันเลยดีกว่า ไปอ่าเราก็มาถึงอวแฟร์แล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ฮหนึ่งนั่นเอง จะพาไปดูงานโดยรวมนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ แล้วเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับผม ไปกันเลยงาน อวแฟร์เนี่ยไม่ใช่มีแค่วิทยาศาสตร์เนาะ มีทั้งเรื่องของนวัตกรรมและการศึกษาด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดู นี่มีหุ่นยนต์ด้วย อ๋อ นี่เป็นหุ่นยนต์เดนซอลเนาะ นี่ได้รางวัลเกียรติยศด้วยรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากบริษัท ซี ที Asia อืมอ่ะ เรามาอยู่โซนอีกโซนหนึ่งก็เป็นโซนของกิน แต่ว่ายังอยู่ในวงของฮหนึ่งเนาะ แต่เดี๋ยวพาไปดูว่ามีของกินอะไรบ้างที่นำมาเป็นนวัตกรรมก็ได้ หรือการ repackage เพื่อให้ดีกว่าเดิม นี่มาดูเลย นี่ครับ เป็นเหมือนเนื้อปู เหมือนปลากระป๋องอะครับ สามารถเก็บไว้กินได้นานเนาะ เป็นนวัตกรรมที่ได้รางวัลด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์บูธบูธหนึ่งดีกว่า เมื่อกี้ผมเห็นแล้ว ทีม Principia กำลังคุยอยู่เลย ก็คือบูธโฟนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาถามว่านวัตกรรมเขาเป็นอะไรบ้างเนาะ สวัสดีครับผม ครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นตัวไข่ผำค่ะ หรือไข่น้ำ ตัวเนี้ยจะเป็นพืชจิ๋ว
ครับ
พืชดอกที่เล็กที่สุดในโลก ต้นรากใบก็คือหนึ่งเม็ดเลย ตัวเนี้ยจะมีวิตามินหลากหลายชนิดค่ะ
อ๋อ
ประมาณ สามสิบ ชนิดได้ แต่ที่เด่นๆเลยจะเป็น บี สิบสอง ซึ่งพืชชนิดอื่นไม่มี จะมีตัวนี้ตัวเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
อันนี้ที่ผมเห็นเขาทำวิจัยเกี่ยวกับไข่น้ำของมหิดลใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อา อาจารย์ co-founder จะเป็นอาจารย์คณะวิทย์มหิดลเลย คืออาจารย์เขาทำวิจัยกับ อ่า ทางฝรั่งเศสอะค่ะ แล้วก็เขาก็ได้ตัว Wolffia สายพันธุ์ที่ดีที่สุดออกมา ใช่ เราก็เลยมาทำเป็นฟาร์มของเราเลี้ยงของเราต่ออย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อันนี้มีเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับผม
ตอนนี้เราจะมีหลากหลายเลยค่ะ ตอนนี้คือผำสดค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นผงผำ คือเราแปรรูปมาจากอ่าตัวผำสดไปอบแห้งแล้วบดจะได้เป็นตัวผงออกมา ตัวนี้จะเป็นข้าวอบกรอบ ตัวเนี้ยขายดีค่ะ โซเอาไปแล้ว
โอ้โห
ใช่
หมดเร็วมากเลยครับผม
ใช่ ตัวนี้จะเป็นไอศครีม freeze dry เป็นไอติมกะทิที่ที่ดังในเกษตรแฟร์อะค่ะ
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าตอนเนี้ยเราเอามาทำในรูปแบบของเป็นไอศครีม freeze dry ที่สามารถเก็บรักษาที่อุณหภูมิห้องได้ ทานทานเป็นขนมแบบไม่ต้องแช่ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนพวกแบบมังคุด freeze dry อะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ก็ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นใช่ตัวนี้จะเป็นโปรตีนค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ เผื่อแบบผู้ชมไม่เห็น
ที่มีเป็น plant protein ที่ผสมตัวผงผำลงไปด้วยใช่
มีแบบว่าหลากหลายให้เลือกมากเลยเนาะ
มีหลาย product ให้เลือกเลย
น่าสนใจมากเลยเพราะว่าแบบว่าไม่คิดว่าผำเนี่ยจะแบบแปรรูปได้เป็นทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ จริง ๆ ได้หลากหลายชนิดเลย บางคนน่ะเขาคิดว่าตัวผำอะค่ะ ต้องแบบปรุงสุกเท่านั้นทำได้แค่เมนูปรุงสุกเท่านั้น
อ๋อใช่
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างของทางฟาร์มเราอะค่ะ สามารถทานแบบอ่าสดได้เลย เพราะว่าเรามีการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำ ตรวจเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราตักมาเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อย สามารถแบบลูกค้าซื้อไปคือเปิดทานได้เลย ไม่ต้องล้างเพิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากเลยครับนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายมากจริง
ใช่ จะเรียกว่าไงดี อย่างบางคนเขาไม่รู้จักหรือเขาไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถลองไปชิมได้ค่ะ ตอนนี้เรามีขายที่ท็อปแล้วก็กูเม่แต่วงเล็บบางสาขานะคะ
บางสาขา
ใช่ใช่ค่ะ บางสาขาเราจะมีน้อง พี ซี คอยให้ชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่ออยากลองชิม อยากลองเลือกซื้อดู ทางออนไลน์เราก็มีค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ใครที่สนใจนะครับว่าอย่าลืมตามไปที่ท็อปหรือกูเม่เนาะแต่ว่าย้ำนะครับบางสาขาเนาะเพราะว่าสินค้าขายดีมากก็อยากให้มาดูกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นต่อเนาะไปโอเคเราก็มาอยู่กันที่โซนดีนั่นเองนะครับผมจะเห็นได้ว่ารอบโซนเนี่ยเป็นสีเหลืองหมดเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าโซนเนี้ยมีอะไรบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้างเนาะนี่จะเห็นว่ามีเป็น merchandise ต่างๆขายเต็มไปหมดเลยแล้วก็นี่มีรถไถแบบยักษ์ด้วยขนาดใหญ่มากลองไปดูกันครับโอ้โหเป็นแบบว่ารถไถแล้วก็เป็นเหมือนน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรรถพ่นปุ๋ยขนาดใหญ่เนาะเป็นเกี่ยวกับเกษตรกรรมหมดเลยนะโซนนี้เนาะอันนี้เป็นเหมือนเป็นรถไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวมาดูกันซิเป็นรถตัดหญ้าไฟฟ้าบังคับโดยระบบวิทยุ ไปดูตรงฝั่งนู้นดีกว่า รู้สึกว่าฝั่งนี้นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พื้นบ้านด้วยที่เอามาแปรรูปนะครับ เหมือนโซนเมื่อกี้ที่เราไปเนาะ อันนี้เป็นโปรตีนเหรอครับเนี่ย อ๋อ ก็จะมีเครื่องสำอางด้วย แล้วก็จะมีของกินของใช้ต่างๆ เกี่ยวกับสมุนไพรทุกอย่างเนาะ ผมเห็นอะไรน่าสนใจแล้ว นี่เป็นกระถางที่ย่อยสลายได้ ทำจากอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยทำจากใบไม้นั่นเอง ใบสับปะรด กาบกล้วย ชานอ้อย ชานอ้อยบวกฟางข้าว ฟางข้าว แล้วก็ชานอ้อยบวกกิ่งมะม่วง อันนี้เป็นระบบบำบัดแอมโมเนียแบบชีวภาพ และตอนนี้ผมมาหาบูธที่มีความน่าสนใจมากๆ ก็คือบูธของบพขนั่นเอง มาดูกันว่าวงกลมอย่างเงี้ยคืออะไรเนี่ย ผมก็สงสัยเหมือนกัน เดี๋ยวมาถามผู้เชี่ยวชาญเนาะว่าเป็นไงบ้าง สวัสดีครับ บูธนี้ทำเกี่ยวกับอะไรครับผม
เป็นเครื่องสแกนหน้าสามมิติครับ
โอ้โห เครื่องสแกนหน้าสามมิติ เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
เราสามารถสแกนหน้าแล้วก็เอามาจำลองการศัลยกรรมได้ เราศัลยกรรมออกมาแล้วจะหน้าตาประมาณไหนครับผม
โอ้ แล้วอย่างนี้ก็แบบว่าช่วยเรื่องการแพทย์ได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็สามารถเอ่อช่วยให้คนไข้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะทำศัลยกรรมหรือเปล่า
แล้วไอ้ตัวสแกนหน้าเนี่ยมันทำงานยังไงบ้างครับ
เออก็คือเครื่องเราจะมีกล้องทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับข้างในเนี่ยเอ่อมันก็จะทำการถ่ายรูปออกมาหลาย ๆ มุม แล้วเราก็จะเอารูปทั้งหมดนั้นนะครับมาใช้คำนวณประมวลผลออกมาเป็นโมเดลสามมิติ
อ๋อเป็นโมเดล
ครับผม
อารมณ์แบบเป็นการ render อะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ
เอ่อเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นแบบว่านวัตกรรมที่สุดยอดมากๆ ก็อยากจะให้แบบว่าวงการแพทย์น่าจะปฏิวัติได้แบบว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะครับผม อันนี้ผมลองได้ใช่ไหมครับ
ลองได้ครับผมลองได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าตอนนี้ก็ผมก็อยากลองสแกนหน้าอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าผมศัลยกรรมเนี่ยน่าจะหล่อขึ้นไหม
ไปการสแกน
<laughs> ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกัน
รบกวนยื่นหน้าเข้าไปใกล้ครับผมทางนี้เลยครับโอเคครับผมโอเคครับผมเอ่อเงยหน้าขึ้นนิดนึงนะครับโอเคครับผมแล้วก็
ย่อตัวลงนิด
ย่อตัวลงนิดนึงนะครับผมโอเคครับ
ถอยออกนิดนึง
เอ่อถอยออกนิดนึงนะครับโอเคครับผมค้างไว้ท่านี้นะครับหนึ่งสองสามโอเคครับผมเรียบร้อย
เหมือน เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ บี อะที่แบบว่าเป็นเครื่องลืมความจำอ่ะมาแล้วมาดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่าเป็นยังไง โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราจะเอารูปตัวนี้ไปเป็นแปลงเป็นโมเดลสามมิติอะครับผม
อ๋อ
คือเดี๋ยวต้องใช้เวลานิดนึง
ใช้เวลาประกอบให้เป็นภาพเหมือนที่โชว์ใน iPad เมื่อกี้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับผม เดี๋ยวเรารอกันเนาะว่าเป็นยังไง พอถ้าเกิดว่าเราถ่ายเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็จะมาขึ้นโชว์ในนี้เลยใน iPad เลยนะครับผม จะเห็นได้ว่าง่ายมากสะดวกมาก เวลาคนที่จะมาศัลยกรรมเนี่ย เห็นภาพได้เลยว่าหลังจากที่ทำการศัลยกรรมเสร็จแล้วเนี่ย หน้าเขาจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูหน้าผมกัน ตื่นเต้นตื่นเต้น
A few moments later.
เหมือนเป๊ะเลย แบบว่าเหมือนแบบว่าตัวเองกำลังจะไปอยู่ในเกมเกมหนึ่งอ่ะ เออ สุดยอดมาก แบบว่าตื่นตาตื่นใจมาก ยืนเทียบอ่ะ ยืนเทียบอ่ะอ่ะลองดู เหมือนไหม เอาถอดแว่นให้ดูด้วย โอ้โห เป๊ะเลย <laughs> โคตรสุดยอดเลย ยอดจริงๆอ่ะ มากครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ โอ้โห เห็นหน้าผมกันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูโซนสุดท้ายกันดีกว่าว่ามีความน่าสนใจยังไง เพราะว่าโซนเนี้ยได้ข่าวว่ามีหินจากดวงจันทร์มาด้วย ก็คือมาจากยานฉางเอ๋อห้า โอ้โห จัดแสดงที่ไทยครั้งแรกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหินเป็นยังไง แล้วมีสัมภาษณ์พิเศษนะครับ กับผอ.ของสำนักวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือ NARIT นั่นเองเนาะ แล้วจะไปดูกันว่าภายในงานเนี่ยไฮไลท์ของ NARIT คืออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม และตอนนี้ผมก็มาอยู่ในบูธของ NARIT และก็เป็นไฮไลท์ทั้งของ NARIT นี่เลย หินดวงจันทร์จากยานฉางเอ๋อของจีนนั่นเองนะครับผม โอ้โห มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะมาโอเคครับผมก็เห็น insert ของหินบนดวงจันทร์ไปแล้วเนาะ แล้วก็เรามีสัมภาษณ์พิเศษกับผอ.สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือว่า NARIT นั่นเองนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าไฮไลท์ของงานเนี้ยได้มายังไง แล้วก็อนาคตอ่ะทางไทยเนี่ยมีความร่วมมือจากจีนในด้านอวกาศยังไงบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวไปชมสัมภาษณ์กันเลยครับผม มาเลยครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับผอ.สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับผมหรือว่า NARIT นั่นเองครับผมสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมศรัณย์ โปษยจินดา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติครับ
ครับผมก็อยากจะถามท่านผอ.ว่าไฮไลท์ของงาน NARIT ปีนี้ครับเป็นอะไรครับผม
ในปีนี้จริงๆแล้วเราพยายามจะแสดงศักยภาพของคนไทยนะครับ ก็คือ technology นะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความร่วมมือด้าน technology ไทยกับจีนนะครับ เป็นครั้งแรกที่คนไทยเราออกแบบแล้วก็สร้างเครื่องมือวิทยาศาสตร์ คือเครื่องที่จะวัดเรื่องของรังสีคอสมิกนะฮะ ติดไปบนยานฉางเอ๋อเจ็ดนะฮะ เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งจะปล่อยไปในปีสองพันยี่สิบหก เราคิดเลยว่าเพราะฉะนั้นเราน่าจะนำเรื่องของดวงจันทร์เนี่ยมาเป็นเป็นตัวชูโรง ทั้งงาน อวแฟร์ แล้วก็งานมหกรรมวิทย์ในเดือนหน้านะฮะที่ Impact นะครับ แล้วเราก็เลยขอยืมเจ้าดินดวงจันทร์เนี่ยหรือว่าหินดวงจันทร์จะเรียกว่าดินหรือหินไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ เพราะว่าดินก็คือบนดวงจันทร์นี่มันไม่ได้มีสารประกอบอินทรีย์นะครับ เหมือนโลกเรา มันก็คือส่วนที่เป็นหินที่แตกกลายเป็นผงๆอะคราวนี้ยานฉางเอ๋อห้าเนี่ยมันไปลงจอดบริเวณที่เรียกว่ามอนส์ไอรุมเกอร์เนี่ยแล้วมันก็ ใช้สว่านเจาะไปที่ความลึกต่างๆนะครับ แล้วก็นำ sample เนี่ยกลับมาประมาณ สอง กิโลกรัมนะครับเขาก็มีการเอาไอ้ตัว Lunar Sample เนี่ยไปจัดแสดงหลายที่ในประเทศจีนนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาอนุญาตให้เรานำออกมาจากประเทศจีน มาแสดงที่เมืองไทยเป็นครั้งแรก แล้วก็สัปดาห์เดียวเท่านั้น แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า ก็ต้องส่งคืนไป sample จากดวงจันทร์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่มาจัดแสดงในเมืองไทยนะฮะ เคยมีหินจากโครงการอพอลโลมา
อ๋อ
จริงแล้วในอดีตเราเองก็เคยได้รับมาก้อนหนึ่งนะฮะจากประธานาธิบดีนิกสันที่ถวายให้ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ตอนนั้นมันจัดโชว์ที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ และเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วมีคนมือดีขโมยไป นะครับ สามสิบ ปีที่แล้วนะฮะไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ที่สร้างจินตนาการให้เด็กๆ เราเลยคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เอามาเป็นไฮไลท์ของบูธเรา เพราะว่ามันสัมพันธ์กับเรื่องของการศึกษาดวงจันทร์นะครับ จริงแล้วนอกจากยานฉางเอ๋อเจ็ดที่จะมีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ของเราไปเนี่ยตอนนี้จริงๆทางจีนก็ยอมรับเป็นทางการแล้วว่าจะมีอุปกรณ์อีกอันหนึ่งของเราไปลงจอดบนดวงจันทร์ด้วยในฉางเอ๋อแปดนะครับ แล้วก็อาจจะมีดาวเทียมของเราไปด้วยนะฮะ ยี่สิบ กิโลกรัมไปด้วยหนึ่งลำ แล้วก็ไปแยกกันที่วงโคจรดวงจันทร์ แต่นั้นยังไม่ confirm ที่ confirm แล้วก็คืออุปกรณ์คล้ายๆกับตัวนี้แต่ไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องการจะศึกษาผลของรังสีคอสมิกที่ตกกระทบที่ผิวดวงจันทร์เลย นะครับ แล้วก็ไอ้ payload ตัวนี้จะอยู่บนยาน ถ้าไม่ lander ก็ rover เลย ที่จะไปสำรวจตามจุดต่างๆ บนดวงจันทร์โดยเฉพาะยิ่งที่เราสนใจมากก็คือบริเวณที่มันอาจจะมีน้ำแข็งอยู่ เพราะว่ายานฉางเอ๋อแปดเนี่ยมันจะไปลงจอดบริเวณใกล้ๆขั้วใต้ของดวงจันทร์
อ๋อ โอ้เป็นอีกซีกหนึ่ง
ซึ่งซึ่งในบริเวณที่ในหลุมที่ยังมีเงาๆอยู่เนี่ยเขาพบว่ามันมีน้ำแข็งอยู่เยอะมาก และอาจจะเป็นแหล่งของน้ำสำหรับนักบินอวกาศที่จะไปตั้งสถานีอยู่บนดวงจันทร์ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือในโครงการที่เรียกว่า International Lunar Research Station ของจีนนะครับ มีหลายประเทศที่เซ็นรวมทั้งเราด้วยนะฮะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้แค่เซ็นไปเล่นๆเฉยๆ เราสร้างอุปกรณ์ด้วย
อืม
แล้วก็ทำจริงจังนะฮะ เพราะว่าเป็นเส้นทางลัดที่จะทำให้เราไปถึงดวงจันทร์ได้ได้ได้เร็วที่สุดนะครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ ผมผมอยากจะให้เรามองดาราศาสตร์นะครับกับเรื่อง technology เหล่านี้ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่ามันเป็นตัวที่สร้างศักยภาพของงานทางด้านไฮเทคหรือว่า deep tech ได้ดียิ่งกว่าสาขาอื่นๆนะครับ สังเกตเห็นว่าที่บูธของ NARIT เราเนี่ยเราไม่ได้มีไฮไลท์แค่ดินหรือว่าหินดวงจันทร์อย่างเดียว เรายังนำอุปกรณ์ต่างๆ ทางด้านทัศนศาสตร์นะครับ ทางด้านไมโครเวฟนะฮะ ระบบควบคุมแล้วก็พวกชิ้นงานความละเอียดสูงทั้งดาวเทียมที่เราสร้างเอง แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยกำลังจะปล่อยจากญี่ปุ่นในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วย มาแสดงให้เด็กๆเยาวชน หรือว่าผู้ประกอบการที่สนใจที่จะสร้างสตาร์ทอัพ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยมันเริ่มโตช้าเพราะเราไม่ค่อยมี Product ที่มันเป็นนวัตกรรมกับมูลค่าเพิ่มสูงๆนะครับ อันนี้อาจจะเป็นทางออกหนึ่ง แล้วจริงๆหลายประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยใช้วิทยาศาสตร์แนวหน้านะฮะเป็นตัวสร้าง technology เลยหรือทดลอง technology อย่างเช่นถ้าไปที่บูธเราจะมีอันหนึ่งที่เป็น Photonic Chip Photonic Chip เนี่ยอุตสาหกรรมอาจจะยังไม่ได้ต้องการมาก แต่นักดาราศาสตร์เริ่มสนใจแล้วที่จะมานำมาใช้ในทาง Spectroscopy แล้ววันหนึ่งมันก็จะเหมือนรถ อี วี มันก็จะเปลี่ยนหมดเพราะว่าความเร็วของ photonic chip มันเร็วกว่า electronic chip มหาศาล ตอนนี้มันอยู่ในขั้นเริ่มต้น เราก็ต้องการที่จะเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็เอามาใช้กับทางด้านการประยุกต์ทางด้านดาราศาสตร์ก่อน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์แนวหน้าอย่างดาราศาสตร์หรือว่าเรื่องทางฟิสิกส์เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ test bed สำหรับ technology ใหม่ๆ ที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกได้ในอนาคตด้วย เพราะว่าอย่างที่สัมภาษณ์ผมอยู่เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือนวัตกรรมของดาราศาสตร์ก็คือกล้องดิจิตอล
อ๋อ
นะครับ Wi-Fi ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ ที่กำลังถ่ายผมอยู่นี่ก็เป็นสิทธิบัตรของนักดาราศาสตร์นะครับ
<chuckles> อืม
นักดาราศาสตร์ที่ออสเตรเลียเป็นเจ้าของสิทธิบัตรเรื่อง Wi-Fi เขาไม่ได้เคยคิดว่าจะมาใช้ในการติดต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะ
อ๋อครับ
แต่เขาเขาสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในทางดาราศาสตร์วิทยุ เพื่อจะลดผลของการสะท้อนของคลื่นในบริเวณแคบๆในอาคารในตึกในในตัวหอดูดาวนั่นแหละแล้วที่สุดมันก็มีบริษัทในอเมริกาที่มองเห็น potential เนี่ยนำไปใช้ในการติดต่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต แล้วสถาบันดาราศาสตร์ที่ออสเตรเลียนี้ก็ได้เงินจากพวกเราทุกคนนะฮะที่มี Wi-Fi ใช้เนี่ย
โอ้
ไปหลายพันล้านเหรียญนะเพราะจริงๆแล้ว
โล ใช่
วิทยาศาสตร์แนวหน้าเนี่ยเสน่ห์มันก็คือมันเป็นความท้าทายในการสร้างคนแล้วก็สร้าง technology ของเราเองนะครับแล้วเพราะว่ามันไม่มีขายต้องการทำภาษาให้ดีได้เนี่ยเราต้องสร้าง technology ของเราเอง คิดว่าอันนี้ก็เราก็พยายามแสดงศักยภาพแล้วก็พยายามดึงเด็กๆเข้ามาเพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจเขาเห็นว่าไอ้ดวงจันทร์เนี่ยไกลไป สี่แสน กิโลเมตรเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งของดวงจันทร์ก็คือตัวดินตัว sample เนี่ยที่ยานฉางเอ๋อห้าเอากลับมาก็มาแสดงอยู่ต่อหน้าเขาที่นี่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจเราอยากให้คนมีความรู้สึกเป็นวิทยาศาสตร์เยอะๆแล้วก็นำวิทยาศาสตร์ไปใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับเราต้องพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนแล้วก็ไปได้ไกลเนี่ยทำได้อย่างเดียวเท่านั้นคือใช้วิทยาศาสตร์
ครับ ใช่ครับ
technology เพราะเราไม่ใช่ประเทศที่มีทรัพย์ในดินมีน้ำมันหรือมีอะไรมากมายงั้นเราต้องใช้ความสามารถของตัวคนเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
จริงครับ ได้ครับ ที่จะมีเด็กๆที่แบบว่าอยากมาดูเนี่ยฝากอะไรถึงงานนี้ให้กับเด็กๆบ้างครับ
ก็เชิญชวนเด็กๆมาดูนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าดินหรือหินดวงจันทร์เนี่ยมันก็จัดแสดงแค่สัปดาห์เดียวแล้วก็จะถูกส่งกลับไปในวันที่ยี่สิบเก้านี้แล้วนะครับมันเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้เองวันนี้เป็นวันแรกการจะมาได้นี่เราก็ต้องทำกระบวนการทางด้านดูแลความปลอดภัยของมันอย่างอย่างดีเยี่ยมนะฮะตามเงื่อนไขที่เขามีให้ไว้แล้วเราก็จะส่งกลับไปเมื่อเสร็จสิ้นงานนี้ครับก็เชิญชวนมาดูกันครับถึงวันที่ยี่สิบแปดนี้ครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณผอมากเลยนะครับผมครับ
ครับยินดีครับ
ครับ โอเคครับผมก็ เดินกันจนอิ่มแล้วนะครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะอยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยมางานนี้กันเยอะๆนะครับผมงานเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเลยนะครับผมก็คือ หนึ่ง อาทิตย์เต็มๆอยากจะให้ชวนน้องๆหรือหนูๆหรือว่า คนอื่นที่สนใจในเรื่องของว่าวิทยาศาสตร์การศึกษาหรืองานวิจัยต่างๆเนี่ยอยากให้มาชมมากๆเลยครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมเกียร์ The Principia ก็ขอลาไปก่อนเองนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามเพจด้วยนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ The Principia ของเราด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยเนาะบ๊ายบายครับผม เย้ฟึบ